ครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ กับที่เทเขาลงตรงนี้นะครับ เขาลำเลียงไปหาตู้เป่านะครับ ผมเราลงมาตะแกรงนะครับ คัด สิ่งเจือปนนะครับ คัดเขารีบนะครับ คัดในหญ้านะครับต่างๆนะครับ ทางออกจะมีทั้งหมดสามช่องนะครับ ช่องบนคือเป็น เศษฟางเศษสิ่งเจือปนท่อนใหญ่ๆนะครับ ที่บ่สามารถเป่าออกได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำความสะอาดข้าวปลูกได้นะครับ ตัวนี้เขาถ้าเขาเปิดช่องนี้พวกเขาที่คัดแล้วมันจะไหลออกช่องนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวทั้งเขาออกเพื่อจะไปหา ไปหาเครื่องสีเขานะครับ สามารถตัวนี้เขาเทไปต่อเติมให้ลูกค้านะครับ อยู่ นครพนมนะครับ จะให้เบื้องคร่าวๆนะครับ เบื้องตัวเครื่องรอบๆกันนะครับ เราจะได้ไปติดตั้งอยู่ที่ หน้างานอีกเทื่อนึงนะครับ อยู่หน้างานอีกเทื่อนึง เผาตัวนี้พ่อในตัดนะครับเอาประมาณ คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวท่อใส่แกบนะครับจะใส่ขนาด ท่อ พี วี ซี ขนาดแปดนิ้วนะครับ มาสวมใส่ได้เลยนะครับ เอากะเสร็จรองรับไปแล้วนะครับ ส่วนต่างๆรูปลักษณ์ต่างๆก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนขาสีโผล่มาข้างนอกก็จะมีขาค้ำนะครับ ขาค้ำลงไปนะครับ ยึดกับพุกนะครับ เพื่อให้แน่นหนาขึ้นนะครับ หากท่านใดสนใจอยากได้ไปติดตั้งเสริมหรือไปต่อเติมนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในโรงสีของเฮานะครับ ก็สามารถ ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า นะครับ โทรกันเข้ามาได้นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ไปรองรับนะครับทำความสะอาดข้าวปลูกให้พี่ให้น้องเขาได้นะครับ เพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ สนใจสนใจนะครับย้ำอีกทีนึงครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ เครื่องทำความสะอาดข้าวปลูกนะครับหรือเครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ก่อนสีนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้สองอย่างนะครับ ทั้งทั้งความสะอาด ก่อนสีและทำความสะอาดข้าวปลูกได้นะครับ แค่เป่านะครับก็สามารถคัดเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ได้นะครับแต่อยากให้ได้ คัดเม็ดได้เราก็สามารถเฮ็ดให้ได้นะครับเนาะแต่ตัวนี้เอาไปต่อเติมลงสีเข่านะครับ อีกครั้งนึงครับสนใจสนใจโทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ